คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่พวกเขาทำ ความลับนั้นไม่ใช่พรสวรรค์หรือโชคช่วย แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสร้างได้ สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลองทำดู Just Try It นี่คือตอนที่ เจ็ด ของซีรีส์ สามสิบ วันแห่งการเปลี่ยนแปลง วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของความสำเร็จ นั่นคือวิธีสร้างวินัยที่จะเปลี่ยนชีวิตต่อของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน แต่หลายคนยังไม่ได้นำมาใช้อย่างเต็มที่ สิ่งนั้นคือวินัยครับ ซึ่งเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ลองนึกถึงตอนที่คุณตื่นเต้นมากๆกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจเป็นการตั้งใจออกกำลังกาย การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือเริ่มโปรเจกต์ที่คุณฝันอยากทำมานาน ในช่วงแรก ความตื่นเต้นนั้นทำให้คุณลุกจากเตียงตั้งแต่เช้าตรู่ กระโดดเข้าสู่การทำงานด้วยพลังเต็มเปี่ยม แต่หลังจากสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนผ่านไป ความตื่นเต้นนั้นเริ่มจางหาย และคุณเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นภาระมากกว่าความสนุก นั่นคือช่วงเวลาสำคัญที่แยกคนที่ประสบความสำเร็จ ออกจากคนที่ล้มเลิกกลางคัน ตรงจุดนี้เองที่วินัยเข้ามามีบทบาท แนวคิดที่หนึ่ง ทำไมวินัยถึงสำคัญกว่าแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจเป็นเหมือนไฟที่จุดประกายให้เราเริ่มต้น แต่วินัยคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมาย ผมเคยอ่านงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ที่ศึกษานักกีฬาโอลิมปิก ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่ และศิลปินระดับโลก พวกเขาพบว่าคนเหล่านี้ไม่ได้รู้สึกอยากทำสิ่งที่ตัวเองทำทุกวัน แม้แต่มิเชลโจแดนก็มีวันที่ไม่อยากซ้อมบาสเกตบอล แม้แต่สตีฟ จ็อบส์ก็มีวันที่ไม่อยากคิดเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่สิ่งที่แยกพวกเขาออกจากคนทั่วไป คือพวกเขายังคงทำมันต่อไป แม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจเลย ความจริงที่น่าตกใจคือ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้สึกอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยังทำต่อไปไหม แม้จะไม่รู้สึกอยากทำ แนวคิดที่สอง วิธีสร้างวินัยที่ยั่งยืน หลายคนเข้าใจผิดว่าวินัยเกิดจากการบังคับตัวเองอย่างโหดร้าย หรือมีความเข้มแข็งเหนือมนุษย์ ผมเคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน จนกระทั่งวันหนึ่งผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เปลี่ยนความเข้าใจของผมไปตลอดกาล ความจริงแล้ว วินัยที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการบังคับตัวเองครับ แต่เกิดจากการสร้างระบบและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จ ผมขอแบ่งปันเทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มสร้างวินัยได้ทันที หนึ่ง เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน การสร้างวินัย เป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องค่อยๆฝึกฝน อย่าพยายามเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตพร้อมกัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นตื่นเช้าขึ้น สิบห้า นาทีทุกวัน หรืออ่านหนังสือวันละสิบหน้า ลองคิดถึงตอนที่เราเริ่มออกกำลังกาย หากคุณไม่เคยวิ่งมาก่อน แล้วตั้งเป้าวิ่งวันละสิบกิโลเมตรทันที คุณจะท้อแท้และล้มเลิกอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณเริ่มจากวิ่ง หนึ่ง กิโลเมตร หรือแม้แต่เดินเร็ววันละ สิบ นาที แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น โอกาสที่คุณจะทำต่อเนื่องจะมากกว่ามาก สอง สร้างนิสัยโดยใช้กฎ สอง นาที นี่เป็นเทคนิคที่ผมเรียนรู้จากเจมส์เคลียร์ นักเขียนชื่อดัง เขาแนะนำให้เริ่มต้นทุกนิสัยใหม่ ด้วยรูปแบบที่ใช้เวลาแค่ สอง นาทีหรือน้อยกว่านั้น เช่นถ้าอยากวิ่งทุกเช้า ให้เริ่มจากการใส่รองเท้าวิ่ง และออกไปวิ่งแค่ สอง นาที ถ้าอยากเขียนหนังสือ ให้เริ่มจากการเขียนแค่หนึ่งประโยคต่อวัน ถ้าอยากเล่นกีตาร์ ให้เริ่มจากการหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นแค่ สอง นาที จุดมุ่งหมายไม่ใช่แค่ สอง นาทีนั้น แต่เป็นการสร้างจุดเริ่มต้นที่ง่ายมากจนปฏิเสธไม่ได้ เมื่อคุณเริ่มต้นแล้ว บ่อยครั้งคุณจะทำต่อไปนานกว่า สอง นาที แต่ถ้าไม่ คุณก็ยังทำสำเร็จตามเป้าหมายอยู่ดี สาม จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อความสำเร็จ นี่เป็นความลับสำคัญที่คนมีวินัยใช้ พวกเขาไม่ได้มีความเข้มแข็งมากกว่าคนอื่น แต่พวกเขารู้วิธีจัดสภาพแวดล้อมให้การมีวินัยเป็นเรื่องง่าย เช่นถ้าต้องการตื่นเช้า ให้วางนาฬิกาปลุกไว้ไกลจากเตียง ถ้าต้องการกินอาหารสุขภาพ อย่าซื้อขนมขบเคี้ยวไว้ในบ้าน ถ้าต้องการมีสมาธิทำงาน ปิดการแจ้งเตือนบนโทรศัพท์ แนวคิดที่ สาม การเอาชนะอุปสรรคในการสร้างวินัย การสร้างวินัยไม่ใช่เส้นทางที่ราบรื่นเสมอไป จะมีวันที่ล้มเหลว ท้อแท้ และอยากล้มเลิก สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้วิธีจัดการกับช่วงเวลาเหล่านั้น ผมขอเล่าเรื่องของพี่ที เพื่อนผมคนหนึ่ง พี่ทีเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานมา แปด ปี แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เขาตัดสินใจจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆทุกวัน เพื่อพัฒนาตัวเองให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ช่วงแรกเขาตั้งใจจะเรียนออนไลน์วันละสองชั่วโมงหลังเลิกงาน แต่หลังจากทำได้สองสัปดาห์ เขาเริ่มพบอุปสรรคใหญ่ นั่นคือการผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อกลับถึงบ้าน เขามักคิดว่าเหนื่อยแล้ววันนี้ พรุ่งนี้ค่อยเรียนดีกว่า หรือดูซีรีส์แค่ตอนเดียวก่อน แล้วค่อยเรียน แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เรียนเลย พี่ทีเริ่มใช้เทคนิคที่เรียกว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เมื่อใดที่เขารู้สึกอยากผัดวันประกันพรุ่ง เขาจะนับถอยหลังจาก ห้า แล้วลงมือทำทันที โดยไม่คิดอะไรอีก เทคนิคนี้ช่วยข้ามผ่านความลังเลในสมอง และเชื่อมต่อโดยตรงกับการลงมือทำ อีกวิธีที่ช่วยพี่ทีได้มาก คือการติดตามความก้าวหน้า เขาทำปฏิทินติดไว้ที่ผนัง และทำเครื่องหมาย X ในวันที่เขาเรียนได้ตามเป้าหมาย หลังจากทำได้หลายวันติดต่อกัน เขาไม่อยากทำลายสายโซ่ของเครื่องหมาย X นั้น ทำให้มีแรงจูงใจที่จะทำต่อไป แม้ไม่อยากทำก็ตาม หลังจากทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องประมาณ หกสิบหก วัน ไม่ใช่แค่ ยี่สิบเอ็ด วันอย่างที่หลายคนเข้าใจผิด พี่ทีพบว่าการเรียนหลังเลิกงานกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เขาไม่ต้องบังคับตัวเองมากเหมือนก่อน สมองเริ่มทำสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ ปัจจุบัน พี่ทีได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีม ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญที่สุด เขารู้สึกมั่นใจในทักษะของตัวเองมากขึ้น นี่คือพลังของวินัยที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ วินัยที่แท้จริงไม่ใช่การบังคับตัวเอง แต่เป็นการรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง เมื่อคุณรักษาสัญญาเหล่านั้นไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเชื่อในความสามารถของตัวเองมากขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเรามองไปรอบตัว คนที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพ สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันไม่ใช่พรสวรรค์หรือโอกาสพิเศษ แต่เป็นวินัยที่จะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่ไม่รู้สึกอยากทำ คำถามที่ผมอยากฝากไว้ให้คุณลองคิดวันนี้คือ อะไรคือสิ่งเล็กๆ ที่คุณจะเริ่มทำทุกวัน ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่ครั้งเดียว แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นเวลานาน นั่นคือพลังของวินัยที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างแท้จริง เริ่มต้นวันนี้ ลองทำดูวันละนิด แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ถ้าคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องลองทำดู just try it และผมอยากชวนให้คุณแชร์เทคนิคการสร้างวินัยของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆด้วย พบกันใหม่ในตอนถัดไป การค้นพบความหลงใหลที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่า จะได้ประโยชน์จากเนื้อหานี้ จำไว้ว่าวินัยคือการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครมองอยู่ก็ตาม นี่คือช่องลองทำดู just try it ขอบคุณที่รับฟัง และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ